เนี่ย คุณยายเอามะม่วงน้ำดอกไม้สุกมาฝาก เราก็เลยแบบเอาเข้าที่เย็นก่อน มะม่วงสุกน่ะต้องกินตอนเย็น ๆ มันแล้วแต่คนชอบนะ แต่ดี้ชอบ ชอบไปให้มันแบบอุณหภูมิเย็น ๆ ก่อน แล้วก็มาปอก เวลากินน่ะมันก็จะได้มีความรู้สึกว่ามันเป็นหวานฉ่ำ เออ ดี้ชอบกินแบบนั้น เป็นคนที่ชอบน้ำดอกไม้สุกมาก ๆ แล้วก็เอาเข้า เข้าที่เย็นก่อน สมมุติว่าเราไปตลาดมาหรือไปซูเปอร์มาร์เก็ตมา อย่างเงี้ย เราก็จะไปวางไว้ในฟรีซก่อน ก็จับเวลาสัก ยี่สิบ นาที อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็หยิบออกมา แล้วก็มาปอก แล้วก็ทานเลย มันก็จะเป็นแบบ มัน มันเป็นหวานฉ่ำชุ่มคอ เป็นหวานธรรมชาติจากผลไม้ อะไรอย่างเงี้ย เออ ชอบกินแบบนั้น ก็แค่รถแมคโครผมบังคับไหลตกหลุมเอง <chuckles> <chuckles> ใจเหม่อลอย ทำรถไหล ไปไสอีกน้อ สองแม่ลูกมื้อนี้ ไปถอนฟันจ้ะ เลื่อนมาจักมื้อแล้วฮึ สองมื้อ มื้อวาน มื้อวานกับมื้อก่อน มื้อวานกับมื้อก่อนจ้ะ มื้อนี้สงสัยเพิ่นไปติดตามข่าวแผ่นดินไหวกันน่ะค่ะ ไลฟ์มา ไลฟ์มาจะสี่สิบนาทีแล้ว ยังไม่พุ่งถึงร้อยคนเลย <chuckles> ดีนะที่เราเก็บชั่วโมงเมื่อคืน เมื่อคืนวาร์ปมาตอนสี่ทุ่ม ตอนแรกว่าจะไม่มา แต่ว่าก็แอบวาร์ปมา ทดลองเรื่องสัญญาณอินเทอร์เน็ตด้วย สวัสดีครับราชากบ <chuckles> สวัสดีจ้ะคนงาม พี่ต้นน้ำสวัสดีจ้า อืม แล้วก็ หุย บ้านดำต๊อกต๊อกน่าเกลียดมากทุกคน อุ๊ย เอ่อ ไม่มีใครเห็นเราเลย สามสี่ ดวงตา อืม เสร็จปุ๊บเราก็ เราแบบเทสระบบแล้วมันดูแบบไม่คือละ เออ เสียดายเน็ต แล้วก็เลยรีบปิดแล้วก็มาโผล่ที่ YouTube ค่ะ YouTube เนี่ยคุยเล่นๆไปเล่นมามีเพื่อนมาทักทายเฉยเลย กะว่าจะเล่นๆแค่สามสิบนาทีก็ล่อไปหนึ่งชั่วโมงค่ะ มาเก็บงานตอนสี่ สี่ทุ่มมาทักทายเพื่อนๆ มื้อหน้าค่อยไปนะเลื่อนอีกไม่ได้ สงสารพี่ที ฟันพี่ทีน่าสงสารมากทุกคน เห็นแล้วจะสงสารน้อง ถ้าใครเห็นฟันน้องแล้วจะสงสารน้องค่ะ อืม และอีกอย่างมัน